สวัสดีครับ ความรู้สึกของผมนะครับที่มาเป็นกรรมการการประกวดเวที Mister International Thailand นะก็เหมือนเรียกว่าได้กลับบ้านดีกว่าอ่าเราก็เคยเป็นรุ่นพี่เคยประกวดเวทีนี้มาก่อน แล้วก็มาเห็นน้องๆ ผู้เข้าประกวดหน้าใหม่เนี่ยทุกคนแบบดูมีไฟมีพลังใจกันมากเลย แต่ละคนเนี่ยดีๆกันทั้งนั้นเลยครับตัดสินใจยากมากบรรยากาศการประกวดก็สนุกครับสนุกกว่าปีก่อนๆเยอะเลยครับผมเลยอยากมาลงประกวดปีนี้เองซะด้วยซ้ำ ครับผมสำหรับซีเกมที่เป็น Devonte Men นะครับ อันนี้ก็มีความเหมาะสมครับ เพราะว่าผ่านการคัดเลือกจากทั้งทีมผู้บริหารทีมงาน แล้วก็หลายๆคนรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ น้องก็นั่นแหละฮะดูหน้าสิครับ Devonte Men ได้เลย เดี๋ยวก็มาช่วยงานผมแล้วกัน สำหรับ Best Influ ทั้งสองของเรานะครับ ขายของเก่งมาก ก็เดี๋ยวมาช่วยกันขายของนะครับ เรียกว่าได้ทำงานกับ Devonte แน่นอนครับ เป็นเด็กที่เก่งครับ คนที่อยากมาประกวดเวทีผู้ชายหรือคนที่ยังลังเลนะครับปีนี้เนี่ยการประกวดบูมมากไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้เรากำลังยกระดับเวทีผู้ชายนะครับก็อยากให้ผู้ชายทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็ก้าวออกมาครับมาประกวดหาประสบการณ์ครับได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งอย่างน้อยคุณจะได้อะไรดีๆกลับไปแน่นอนครับผลงานปัจจุบันนะครับเดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้จะมีซีรีส์ออกมาให้รับชมกันนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ